M16 และ AK47 จัดได้ว่าเป็นอาวุธปืนไรเฟิลจู่โจมที่มีชื่อเสียงและมีความโดดเด่นมากที่สุดในโลก AK47 ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในปืนไรเฟิลจู่โจมในอุดมคติที่มีความสมบูรณ์แบบมากที่สุดของโซเวียต และมันยังเป็นสัญลักษณ์ของการปฏิวัติทั่วโลก ในขณะที่ M16 ก็ขึ้นชื่อในเรื่องของความแม่นยำ มีน้ำหนักเบา และมันเป็นตัวแทนรวมถึงสัญลักษณ์ของทางฝั่งสหรัฐอเมริกา ปืนทั้งสองกระบอกนี้ได้ถูกนำมาใช้เผชิญหน้ากันตลอดช่วงครึ่งศตวรรษที่ 20 ที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นสงครามเวียดนามไปจนถึงสงครามในตะวันออกกลาง แต่ยังมีคำถามที่หลายคนยังคงสงสัยอยู่ว่า แล้วปืนกระบอกไหนที่ถือได้ว่าเป็นปืนไรเฟิลจู่โจมที่ดีที่สุดกันแน่ และในคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเปรียบเทียบกันชัดๆว่าปืน M16 และปืน AK47 ปืนกระบอกไหนที่ดีกว่ากัน ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเรามาชมกันเลยครับ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 หน่วยวิจัยด้านอาวุธของเยอรมันได้แสดงข้อมูลให้เห็นว่าการยิงต่อสู้ในสมรภูมิรบนั้น ส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นในระยะ 400 เมตร แต่ทว่าปืนไรเฟิลที่หลายๆประเทศผลิตขึ้นมาใช้อยู่ในตอนนั้น มันถูกออกแบบมาให้ใช้ในระยะการยิงหวังผลที่อยู่ไกลเหนือนอกจากขอบเขตนี้ และนั่นเป็นที่มาทำให้เกิดการพัฒนาปืนกลเบาของเยอรมัน เพื่อใช้เป็นอาวุธในการบุกเข้าโจมตีในระยะประชิดในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ปืนกลเบาเป็นปืนที่มีอัตราการลั่นกระสุนที่ไว สามารถทำลายล้างเป้าหมายในระยะประชิดได้อย่างรวดเร็ว แต่กลับกันหากเป้าหมายอยู่ในระยะที่เกินกว่า 50 เมตร มันจะให้ความแม่นยำในการยิงที่ต่ำเอามากๆ เยอรมันตระหนักว่าพวกเขาต้องการอาวุธชนิดใหม่ขึ้นมาใช้ทดแทน และนั่นทำให้ปืนไรเฟิลจู่โจมได้ถือกำเนิดขึ้นมาครั้งแรก ซึ่งนาซีเยอรมันได้นำเอาข้อดีของปืนไรเฟิลและข้อดีของปืนกลเบาเอามาไว้ด้วยกัน จนเป็นจุดกำเนิดของปืนไรเฟิลจู่โจมที่มีชื่อว่าสตุมเกอร์แวร์ 44 แม้ว่ามันจะมีอัตราการลั่นกระสุนที่ต่ำกว่าปืนกลเบา แต่มันถูกชดเชยด้วยระยะการยิงที่ไกลและให้ความแม่นยำมากขึ้น ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 สตุมเกอร์แวร์ 44 ขึ้นชื่อว่าเป็นอาวุธชนิดหนึ่งที่ทำให้ทหารฝ่ายนาซีเยอรมันได้เปรียบศัตรูในสมรภูมิรบเป็นอย่างมาก แม้ว่าภายหลังสงครามฝ่ายนาซีเยอรมันจะเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ไป แต่ทางโซเวียตกลับมองเห็นถึงความน่ากลัวของปืนไรเฟิลจู่โจมทำให้พวกเขาต้องการที่จะพัฒนาปืนไรเฟิลจู่โจมเป็นของตัวเองที่มีชื่อว่า AK-47 ที่ใช้กระสุนที่มีขนาด 7.62 คูณ 39 มิลลิเมตรตามปีที่คิดค้นได้สำเร็จในปี 1947 และถูกผลิตในช่วงต้นปี 1950 นั่นเอง ปืน AK47 สามารถปรับโหมดการยิงได้เป็นทั้งกึ่งอัตโนมัติและอัตโนมัติเต็มรูปแบบ มันเป็นปืนไรเฟิลจู่โจมที่สามารถยิงได้ไกลและให้ความแม่นยำที่ค่อนข้างสูง อีกทั้งมันยังสามารถสาดกระสุนใส่ศัตรูในระยะประชิดได้อย่างรวดเร็ว AK47 เป็นปืนที่สร้างขึ้นมาจากแนวคิดที่กองทัพของโซเวียตต้องการใช้อาวุธปืนที่มีประสิทธิภาพสูงและมีต้นทุนการผลิตที่ต่ำ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมโซเวียตถึงสามารถผลิตปืน AK47 ได้เป็นจำนวนมาก แต่อย่างไรก็ตาม แม้ว่ามันจะเป็นปืนที่มีราคาถูก แต่ด้วยการออกแบบชิ้นส่วนที่เป็นเหล็กปั๊มขึ้นรูปพิเศษ หากไม่มีอุปกรณ์ผลิตเฉพาะ จะทำให้ไม่สามารถผลิต AK47 ได้ ทำให้สหภาพโซเวียตค่อนข้างที่จะกังวลใจในเรื่องของจำนวนการผลิตที่อยู่ในช่วงสงครามเย็นเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ปืน AK47 นับว่าเป็นปืนที่ซ่อมแซมได้ยาก เนื่องจากมันมีชิ้นส่วนที่ยึดติดเอาไว้ด้วยกัน ทำให้ต้องใช้เครื่องมือพิเศษในการเจียหมุดเก่าออกและใส่อันใหม่เข้าไป รวมทั้งมันยังใช้สปริงที่มีขนาดเล็กที่ให้ความทนทานที่ต่ำ ตลอดไปจนถึงชิ้นส่วนอื่นๆของปืนที่ต้องถูกนำมาเปลี่ยนในทุกๆการยิง 2-3,000 นัด และหลังจากที่ประกอบปืนเสร็จแล้ว ยังต้องใช้เวลารอเพื่อให้ชิ้นส่วนเข้าที่ก่อนที่จะนำปืนออกไปใช้งานได้ แต่ข้อบกพร่องทั้งหมดนี้ถูกชดเชยด้วยต้นทุนการผลิตที่ค่อนข้างถูกกว่าปืน M16 เอามากๆ ทำให้โซเวียตสามารถผลิต AK47 ได้เป็นจำนวนมากตามที่ต้องการได้ ในช่วงสงครามทหารมักถูกสอนว่าหากเสบียงนั้นถูกส่งมาไม่ทัน ให้กินเนื้อคนที่เสียชีวิตอยู่ในสนามรบเพื่อประทังชีวิตเอาไว้ก่อน เช่นเดียวกันกับปืน AK47 ที่ถูกออกแบบมาให้สามารถนำชิ้นส่วนจากปืน AK47 กระบอกอื่นมาใช้ซ่อมแซมได้ ด้วยต้นทุนการผลิตที่ต่ำและเป็นปืนที่ผลิตได้ง่ายทำให้มันกลายเป็นปืนในอุดมคติของกองทัพโซเวียตที่สมบูรณ์แบบมากที่สุดเท่าที่เคยมีมา ในปี 2004 ได้มีการประมาณการว่าจากจำนวนอาวุธปืนทั่วโลก 500 ล้านกระบอก มีปืนในตระกูลคาลาชนิคอฟทั้งหมด 100 ล้านกระบอก ซึ่ง 3 ใน 4 ของจำนวนนี้ หรือคิดเป็นประมาณ 75 ล้านกระบอก นั้นเป็นปืน AK47 แต่เมื่อเปรียบเทียบกับทางด้านฝั่งของสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นศัตรูคนสำคัญของโซเวียต พวกเขากลับมีการคิดค้นและพัฒนาการสร้างปืนไรเฟิลจู่โจมที่ช้ากว่าโซเวียตเป็นอย่างมาก พวกเขาไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยจากบทเรียนในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่ผ่านมา ในยุคสงครามเย็นทหาร GI ของสหรัฐได้เข้าไปร่วมรบในสมรภูมิป่าดงดิบทั้งในประเทศเวียดนามและเกาหลี อย่างที่รู้ๆกัน AK47 ได้ถูกส่งนำมาใช้สู้รบกับทหารอเมริกัน ซึ่งในตอนนั้นทหารอเมริกันใช้ปืนไรเฟิลอัตโนมัติ M14 ที่สามารถบรรจุกระสุนได้ 20 นัดเป็นอาวุธหลัก หลังจากการเข้าปะทะกันทหารอเมริกันได้รับบาดเจ็บล้มตายกันเป็นจำนวนมาก มันจึงทำให้ทหารอเมริกันได้เรียนรู้ว่าอาวุธประจำกายของพวกเขาไม่สามารถนำไปต่อกรกับศัตรูที่ใช้ AK47 ที่เหนือกว่าได้ เนื่องจากปืน M14 บรรจุกระสุนได้น้อย น้ำหนักมาก มีแรงถีบสูง แถมอัตราการลั่นกระสุนก็ช้ากว่า AK47 อย่างเห็นได้ชัด ส่งผลทำให้ทหารอเมริกันเสียเปรียบศัตรู และทำให้ทหารอเมริกันเสียชีวิตกันไปเป็นจำนวนมาก หลังจากนั้นไม่นานกองทัพสหรัฐจึงได้ขออนุมัติจากรัฐบาล เพื่อทำการผลิตปืนไรเฟิลจู่โจมชนิดใหม่ ที่ใช้กระสุนขนาด 5.56 มิลลิเมตร น้ำหนักไม่เกิน 2.7 กิโลกรัม ที่สามารถบรรจุกระสุนได้ 20 นัด รวมทั้งมันยังต้องเป็นปืนที่สามารถเจาะทะลุหมวกของทหารได้ในระยะ 460 เมตรอีกด้วย คำขอนั้นถูกพิจารณาสำเร็จในปี 1957 ส่งผลทำให้บริษัทอาม่าไลท์ได้พัฒนาปืนรุ่นใหม่ขึ้นมาที่มีชื่อว่า AR-15 ซึ่งมีประสิทธิภาพในการใช้งานมากกว่าปืน M14 อย่างมากมาย แต่อย่างไรก็ตามกองทัพสหรัฐยังไม่หยุดที่จะพัฒนาปืนไรเฟิลจู่โจมให้มีสมรรถนะที่มากกว่านี้ ในปี 1963 เลขาธิการความมั่นคงของสหรัฐได้สั่งให้หยุดผลิต M14 และ AR-15 แต่กลับให้มีการปรับปรุงและพัฒนาการออกแบบปืนไรเฟิลจู่โจมรุ่นใหม่ขึ้นมา ซึ่งถูกเรียกว่า M16 มันเป็นปืนที่ทำมาจากเหล็ก อลูมิเนียม และพลาสติกสังเคราะห์ชนิดพิเศษ ที่ทำให้ปืน M16 นั้นมีน้ำหนักที่เบากว่า AK47 อย่างมีนัยสำคัญ เมื่อเปรียบเทียบ M16 บรรจุกระสุนเต็มแม็กจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 3.6 กิโลกรัม ซึ่งจะเบากว่า AK47 ที่บรรจุกระสุนเต็มแม็กที่หนักมากถึง 4.78 กิโลกรัม M16 ถูกผลิตขึ้นมาจากวัสดุทางเลือกที่หลากหลาย รวมไปถึงวัสดุทดแทนที่ทำมาจากไม้ เหมือนอย่าง AK47 ได้ด้วยเช่นกัน อีกทั้งชิ้นส่วนของปืนนั้นผลิตได้ง่าย ทำให้สหรัฐอเมริกาสามารถกระจายโควต้าไปให้ผู้ผลิตปืนรายย่อย ผลิตปืน M16 ได้อย่างรวดเร็ว และมีปริมาณมากพอตามความต้องการ M16 สามารถถอดออกและประกอบกลับเข้าไปใหม่ได้ง่ายรวดเร็วกว่า AK47 อีกทั้งที่ปลายกระบอกปืน M16 ยังสามารถปรับตั้งศูนย์เล็งได้ง่ายมากกว่าปืน AK47 อีกด้วย แม้ว่าเมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว M16 จะมีต้นทุนในการผลิตที่สูงกว่า AK47 แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของความทนทาน ความง่ายต่อการดูแลรักษาและการใช้งาน ทำให้มันกลายมาเป็นปืนที่มีความได้เปรียบมากกว่า AK47 อยู่หลายประการ เมื่อนำปืนทั้งสองกระบอกมาเปรียบเทียบกันจะพบว่า AK47 ใช้กระสุนขนาด 7.62 มิลลิเมตรให้พลังในการยิงเจาะทะลุในระยะใกล้ถึงระยะกลางที่มากกว่าปืน M16 ที่ใช้กระสุนขนาด 5.56 มิลลิเมตร ที่ระยะ 10 เมตร AK47 สามารถเจาะทะลุก้อนบาลลิสติกเจลาตินได้ 29 นิ้ว โดยที่กระสุนยังคงลูบอยู่ได้ ในขณะที่ M16 สามารถเจาะทะลุก้อนบาลลิสติกเจลาตินได้ 14 นิ้ว โดยที่กระสุนแตกออกเป็นเศษชิ้นเล็กชิ้นน้อย เมื่อทดลองยิงไปที่กระสอบทรายที่ระยะ 100 เมตร AK47 สามารถเจาะทะลุกระสอบทรายได้มากถึง 13 นิ้ว โดยที่กระสุนยังคงลูบได้อยู่ ในขณะที่ M16 สามารถเจาะทะลุกระสอบทรายได้เพียงแค่ 4 นิ้ว โดยที่กระสุนแตกออกเป็นเศษชิ้นเล็กชิ้นน้อย แต่อย่างไรก็ตาม ความเร็วของลูกกระสุนที่วิ่งออกจากปากลำกล้องของปืน AK47 นั้นอยู่ที่ 715 เมตรต่อวินาที ซึ่งมันช้ากว่าปืน M16 ที่มีความเร็วอยู่ที่ 960 เมตรต่อวินาที หากเปรียบเทียบการยิงในระยะที่ไกลมากขึ้นแล้ว ปืน M16 นั้นมีพลังในการเจาะทะลวงได้ดีกว่าปืน AK47 เป็นอย่างมาก ที่ระยะ 300 เมตร ปืน M16 สามารถยิงทะลุหมวกกันน็อกเหล็กของทหารได้ทั้งสองด้าน และที่ระยะ 500 เมตร ปืน M16 ก็ยังสามารถยิงเจาะทะลุเข้าไปในหมวกเหล็กของทหารได้อยู่ ในขณะที่ปืน AK47 สามารถยิงทะลุหมวกเหล็กทั้งสองด้านได้ไม่เกินระยะ 200 เมตร และหากยิงเกินระยะ 400 เมตร กระสุนจะไม่สามารถเจาะผ่านหมวกเหล็กได้เลย ดังนั้นความเร็วของลูกกระสุนที่วิ่งออกจากปากลำกล้องที่สูง หมายถึงระยะการยิงหวังผลในระยะไกลมากขึ้นนั่นเอง จะเห็นได้ว่าระยะการยิงหวังผลของปืน M16 นั้นอยู่ที่ 460 เมตร ซึ่งไกลมากกว่าระยะหวังผลของปืน AK47 ที่อยู่ที่ 350 เมตร การออกแบบปืน M16 นั้นถูกออกแบบมาเพื่อเน้นความแม่นยำเป็นหลัก ทำให้มันสามารถยิงหวังผลไปยังศัตรูในระยะ 300 เมตรได้อย่างแม่นยำ ซึ่งมันต่างจากปืน AK47 ที่ให้ความแม่นยำที่ต่ำกว่า หากเป้าหมายอยู่ในระยะที่ไกลมากขึ้น ปืน M16 ได้รับการขนานนามว่าเป็นหนึ่งในปืนไรเฟิลจู่โจมที่มีความแม่นยำมากที่สุดเท่าที่ประวัติศาสตร์มนุษย์เคยมีมา ด้วยแรงถีบของปืนที่ต่ำและความเร็วของลูกกระสุนที่สูงทำให้วิถีกระสุนจะพุ่งเป็นเส้นตรงขนานกับพื้น ว่ากันว่าในสงครามอิรักครั้งที่2ทหารสหรัฐที่เข้าร่วมรบมักจะยิงเข้าไปที่หัวของกองกำลังกบฏอยู่เป็นประจำที่ระยะ 100 เมตร ปืน M16 สามารถยิงกระสุนเป็นกลุ่มชุดละ 10 นัดที่ให้ความแม่นยำสูงโดยมีการกระจายตัวของลูกกระสุนที่ยิงไปโดนเป้าหมายอยู่ที่ประมาณ 4.3 นิ้ว ในขณะเดียวกันปืน AK47 จะมีความแม่นยำที่น้อยกว่าโดยมีการกระจายตัวของลูกกระสุนอยู่ที่ประมาณ 5.9 นิ้ว ยิ่งระยะการยิงที่มีระยะไกลมากขึ้นความแม่นยำของปืน AK47 ก็จะลดลงเรื่อยๆ ที่ระยะ 300 เมตร ปืน AK47 สามารถยิงกระสุนเป็นกลุ่มชุดละ 10 นัดโดยมีการกระจายตัวของลูกกระสุนอยู่ที่ประมาณ 17.5 นิ้ว ในขณะเดียวกันปืน M16 จะมีความแม่นยำที่มากกว่าโดยมีการกระจายตัวของลูกกระสุนอยู่ที่ประมาณ 12.6 นิ้ว ดังนั้นโอกาสในการยิงหวังผลระยะไกลของปืน AK47 จะต่ำกว่าปืน M16 อย่างชัดเจน ที่ระยะ 300 เมตร โอกาสที่ปืน AK47 จะยิงโดนเป้าหมายมีอยู่ประมาณ 94% แต่สำหรับปืน M16 แล้ว โอกาสในการยิงโดนเป้าหมายสูงถึง 100% กันเลยทีเดียว ที่ระยะ 400 เมตร โอกาสที่ปืน AK47 จะยิงโดนเป้าหมายมีอยู่ประมาณ 82% ในขณะที่ปืน M16 จะอยู่ที่ 96% และที่ระยะ 500 เมตร โอกาสที่ปืน AK47 จะยิงโดนเป้าหมายมีอยู่ประมาณ 64% ในขณะที่ปืน M16 จะอยู่ที่ 87% สำหรับโหมดการยิง ปืนทั้งสองกระบอกมีคันโยกที่สามารถปรับโหมดการยิงได้เป็นทั้ง auto semi-auto และระบบห้ามไกได้ อย่างไรก็ตามคันโยกของปืน AK47 นั้นมีขนาดที่ใหญ่กว่าทำให้ยากต่อการปรับเปลี่ยนโหมดควบคุม ในทางกลับกันปืน M16 สามารถปรับเปลี่ยนโหมดการยิงของปืนได้ง่ายกว่า เพียงแค่ใช้นิ้วโป้งดันคันโยกก็สามารถเปลี่ยนโหมดจากการยิง semi-auto เป็นโหมด auto ได้อย่างง่ายดาย นั่นหมายความว่าผู้ใช้ปืน M16 สามารถที่จะเปลี่ยนโหมดการยิงได้ในขณะที่นิ้วมือยังเหนี่ยวไกปืนได้อยู่ตลอดเวลาทำให้ผู้ใช้ปืน M16 สามารถโจมตีเป้าหมายได้ไวและแม่นยำกว่าปืน AK47 นั่นเองสำหรับโหมด auto ของปืน AK47 นั้นสามารถสาดกระสุนได้ประมาณ 600 นัดต่อนาที ในขณะที่ปืน M16 สามารถยิงกระสุนได้มากถึง 700 ถึง 950 นัดต่อนาที แต่ว่าการใช้งานจริงผู้ใช้ปืนจะไม่ลั่นไกจนทำให้ลำกล้องของปืนนั้นร้อนเกินไป อัตราการยิงที่เหมาะสมของปืน AK47 จะอยู่ที่ประมาณ 100 นัดต่อนาที ในขณะที่ปืน M16 จะอยู่ที่ประมาณ 150 นัดต่อนาที แต่อย่างไรก็ตาม ปืน M16 ในรุ่นหลังๆ ได้ถูกปรับปรุงไม่ให้สามารถยิงอัตโนมัติได้เต็มรูปแบบ เนื่องจากว่ากองทัพสหรัฐคิดว่ามันเป็นโหมดการยิงที่ทำให้เกิดการสิ้นเปลืองกระสุนโดยไม่จำเป็น แต่มันได้ถูกปรับเปลี่ยนให้เป็นการยิงชุดละ 3 นัดแทน ซึ่งมันช่วยเพิ่มความแม่นยำและสามารถยิงหวังผลได้สูงมากในการต่อสู้ระยะประชิด ในขณะที่ปืน AK47 ไม่มีโหมดการยิงเป็นชุดเหมือนกับปืน M16 แต่ด้วยขนาดของกระสุนที่มีขนาดที่ใหญ่กว่า จึงทำให้ปืน AK47 มีโอกาสที่จะสังหารศัตรูในระยะประชิดมากกว่าอยู่เสมอ มาถึงตรงนี้แล้วหลายคนคงสงสัยแล้วว่า แล้วปืนกระบอกไหนกันแน่ที่มันเจ๋งกว่ากัน จริงๆแล้วปืนทั้งสองกระบอกต่างมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบปืนประเภทที่มีพลังการทำลายล้างที่สูง และใช้งานในระยะประชิด หรือคุณชอบปืนที่มีความแม่นยำที่สูง และสามารถยิงหวังผลได้ในระยะที่ไกล AK47 เป็นปืนที่มีต้นทุนในการผลิตที่ต่ำและมีราคาถูก ไม่แปลกใจที่จะเห็นกองกำลังติดอาวุธทั่วโลกส่วนใหญ่มักจะใช้กัน แม้ว่ามันจะต้องใช้อุปกรณ์ปั๊มชิ้นส่วนเหล็กชนิดพิเศษ จนทำให้อดีตโซเวียตมีความเสี่ยงในการผลิตปืน AK47 ได้ไม่ทันตามความต้องการในช่วงสงคราม แต่ทว่ามันก็ได้กลายมาเป็นอาวุธหลักที่ตอบสนองความต้องการของกองทัพโซเวียตได้อย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งจะแตกต่างจากปืน M16 ที่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของกองทัพสหรัฐ ที่เน้นถึงความแม่นยำ ความคล่องแคล่ว และการใช้งานง่ายเป็นหลัก ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าสำหรับการต่อสู้ระยะประชิดแล้ว AK47 ถือว่าได้เปรียบมากกว่าปืน M16 เป็นอย่างมาก เพราะมันมีขนาดกระสุนที่ใหญ่กว่า สามารถเพิ่มโอกาสการสังหารศัตรูในระยะประชิดตั้งแต่การยิงนัดแรก ซึ่งมันสำคัญเอามากๆ แต่โหมดการยิงเป็นชุด 3 นัดของปืน M16 นั้น สามารถช่วยลดช่องว่างของปืนทั้งสองกระบอกให้ลดลงได้ อัตราการเจาะเกราะในระยะใกล้ของปืน AK47 ยังคงมีความได้เปรียบมากกว่าปืน M16 แต่ทว่าปืน M16 นั้นมีความแม่นยำและให้ระยะการยิงหวังผลที่ไกลมากกว่า ซึ่งมันเลยทำให้ปืน M16 ดูน่าใช้มากกว่าสำหรับทหารทั่วๆไป ที่ต้องการใช้งานในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ในระยะประชิด การยิงต่อสู้ระยะกลางและระยะไกล รวมไปถึงการสู้รบในเมือง เพื่อยับยั้งการโจมตีจากผู้ก่อการร้าย โดยรวมแล้วนอกจากข้อดีเรื่องราคาถูก ปืน AK47 อาจจะดูเสียเปรียบมากเกินไปหน่อยนะ ด้วยจุดเด่นเหล่านี้มันเลยทำให้ผู้เชี่ยวชาญหลายสำนัก ต่างเลือกปืน M16 เป็นอาวุธที่เหนือกว่าปืน AK47 อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารและสาระน่ารู้ดีๆ ที่เรานำมาฝากคุณกันเป็นประจำ